ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงแฟนไทยได้เฮเมื่อเอราวัณ การ์นิเย่ขึ้นชุดใหญ่ทีมชาติไทยรู้สึกเอเชียนะเมื่องานนี้แฟนบอลไทยเตรียมตัวให้ดีนะฮะงานนี้มีสิทธิ์จะได้เห็นมาสดาอิชิอิจัดเกมรุกเต็มสูบเต็มกำลังตามเวลูกครึ่งซึ่งแฟนไทยมีสิทธิ์จะได้เห็นเอราวัณ การ์นิเย่ในรุ่นตัวเก่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสปีกจอมทะลุทะลวงวัย 19 ปีปัจจุบันนั้นเป็นแกนหลักให้กับทีมสำรองของโอลิมปิกลียงทีมยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสขึ้นทีมใหญ่ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอย่างแน่นอนชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้เอราวัณ การ์นิเย่จะถูกเรียกตัวเข้าสู่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดอายุ 20 ปีชุดบูร็อกก็ตามทีซึ่งภารกิจบนเวทีเอเชียของเอราวัณ การ์นิเย่กับทีมชาติไทยชุดอายุ 20 ปีนั้นจะมีถึงวันที่ 1 มีนาคมหากสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ได้ โดยซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากนั้นจะเป็นโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอนเมื่อมาสดาอิชิอิจะสามารถเรียกตัวเอราวัณ การ์นิเย่ข้ามรุ่นขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้หากว่าทัพช้างศึกชุดใหญ่ได้ตัวเอราวัณ การ์นิเย่เข้าสู่ทีมรับรองเกมรุกไทยอันตรายเพิ่มขึ้นเท่าตัวโดยโปรแกรมนัดแรกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกจะพบกับศรีลังกาแข่งโอสัญชาติเพียบนะฮะวันที่ 15 มีนาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ไปเตรียมฟัดกับทางด้านของศรีลังกาในครั้งนี้กันเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ด่วนเลยนะกระแสตีกลับเมื่ออาเซียนจ้วกหนักหลังจากที่ AFF เปิดโฉมทีมยอดเยี่ยมสุพนัทเหมือนตาไร้ชื่อเทียนหลินโผล่ได้ยังไงเมื่อกลายเป็นกระแสตีกลับขึ้นมาทันทีหลัง AFF ทำการประกาศรายชื่อทีมยอดเยี่ยมอาเซียนมิตซูบิชิเอเลคทริกคัพ 2024 ทำเอาแฟนอาเซียนจ้วกหนักกันเลยทีเดียวรวมถึงแฟนบอลเวียดนามด้วยเมื่อทีมยอดเยี่ยมดังกล่าวปรากฏว่ารายชื่อของเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาแข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์กลับกลายเป็นเหงียนเทียนหลินที่แทบจะไม่มีผลงานอะไรเลยดันติดทีมยอดเยี่ยมตำแหน่งกองหน้าไปอย่างหน้าตาเฉยโดยทีมชาติไทยมีเพียงแค่2รายชื่อเท่านั้นที่ติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้อย่างนิโคลัสมิเคลสันและก็พรรษาเหมิบูลย์ส่วนด้านของทางฝั่งแฟนบอลเวียดนามก็จ้วกยับไม่แพ้กันพวกเขามองว่านักเตะคนที่มีผลงานโดดเด่นกลับไม่มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแต่บางคนแทบจะไม่ได้ลงในสนามกลับมีชื่อติดทีมได้อย่างไร ซึ่งนั่นเป็นการบ่งบอกถึงมาตรฐานของวงการฟุตบอลอาเซียนที่ไม่ตรงไปตรงมา และแบบนี้จะพัฒนาได้อย่างไรกัน ทีมยอดเยี่ยมจากอาเซียนคัพ 2024 ในครั้งนี้ ถูกตั้งคำถามจากแฟนบอลเป็นจำนวนมากในครั้งนี้เลยทีเดียวครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้มีการให้ใต้โต๊ะหรือเปล่านะฮะ ดูแล้วเนี่ยเวียดนามติดมาเยอะจัง มันน่าแปลกใจจริงๆนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเลเอาแข้งมิลานได้โพสต์สตอรี่ถึงนักเตะเมืองทองฟอร์มแรงของศึกไทยลีก โดยเลือดมิลานอย่างเข้มนะฮะ เมื่อราฟาเอล เบรเอาแนวรุกตัวเก่งทีมชาติโปรตุเกสของเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีโพสต์สตอรี่ถึงเอมิลโปรบักเหมาคนเดียว 2 ประตูกับเมืองทองศึกฟุตบอลไทยลีกในเกมทัพกิเลนผยอง เมืองทองยูไนเต็ดที่เปิดบ้านถล่มยับระยอง FC 4-0 เมื่อวันที่ผ่านมาโดยเอมิลโปรบักแข้งชาวสวีเดนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างสุดขีดกระหน่ำไปแล้วมากถึง 5 ประตูจากการลงสนาม 12 นัดหลังสุดพาทัพกิเลนผยองทะยานขึ้นสู่ท็อป 4 ของตารางคะแนนไทยลีกในครั้งนี้ทันทีล่าสุดนั้นโรบักได้โพสต์สตอรี่ส่วนตัวด้วยข้อความที่ว่ามีรอยยิ้มเสมอพร้อมกับได้แท็กเรอัลก่อนที่แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสจากเอซีมิลานตอบกลับด้วยการรีโพสต์สตอรี่ของเพื่อนซีเช่นกันในครั้งนี้ สำหรับเอมิลโรบักนั้นเป็นนักเตะของเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชเซดาอิตาลีช่วงปี 2020 ถึง 2024 เขากับเรอัลนั้นซึ่งเป็นสตาร์ระดับโลกมีความสนิทสนมกันมากพอสมควรในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยแซงดับบาเรนการันตีลิ้วรอบสุดท้ายศึกเอเชียนะเมื่องานนี้ฟินๆนะฮะเมื่อฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพลิกแซงบาเรนไป 3-1 โกย 9 แต้มเต็มคว้าแชมป์กลุ่มการันตีลิ้วชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายยังอยู่ในเส้นทางเวิลด์คัพในครั้งนี้โดยการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบคัดเลือกหรือว่า AFC Women ASEAN Cup นะฮะ 2025 Qualifier Group A Match Day ที่ 3 วันที่ 17 มกราคม เวลา 19:30 น. ณ นนทบุรีสเตเดียม ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย อันดับที่ 6 ของโลก ลงสนามพบกับบาเรน ทีม อันดับที่ 36 ของโลกในขณะนี้ โดยทีมชาติไทยลงเล่นในเกมนี้เป็นเกมที่ 3 โดย 2 เกมแรกเนี่ยชนะปาเลสไตน์ไป 8-1 และก็ชนะอิรักไป 7-1 มี 6 แต้มนำไปจากฝูงของกลุ่ม ส่วนบาเรนนั้นมี 4 แต้มจากทั้งหมด 2 นัด หลังเสมอเลบานอนและก็ชนะอิรัก เกมนี้โค้ชโอ ธนาธรสันทนประสิทธิ์ หัวหน้าผู้ฝึกสอนส่ง 5 คนแรกชุดเดิม ประกอบไปด้วยศศิประภาสุขแสน เจนจิราบุปผา สาวิตรี มัมยะรี ณัฐมนต์อาจกล้า และก็ดาริกาเพียรภายรุ่นนะ โดยเริ่มเกมมาเพียงแค่3นาทีทางด้านของบาเรนมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากจังหวะหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษของอามิราโซวาสวนตัวศศิประภาสุขแสนผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเข้าไปก่อน 1-0 ถัดมาเพียงแค่4นาทีไทยมาตามตีเสมอจาก 1-1 นะฮะจากลูกเตะมุมของหทัยชนกเทพคุณจ่ายบอลมาให้กับพาทิตาบุญโพยิงเข้าทางไปทางด้านของแสงระวีมีขำสกิดเปลี่ยนทางเข้าประตูไปก่อนในช่วงนาทีที่6นะครับไทยได้ประตูแซงนำไป 2-1 เมื่อเพชรดาวล้วนแก้วจ่ายบอลต่อมาให้กับทางด้านของละลิตาฉิมพระบุตรนะฮะยิงด้วยขวานอกกรอบเขตโทษเสียบเสาแลกเข้าไปในครั้งนี้จากนั้นนาที 17 ไทยมีโอกาสได้ลุ้นทำประตูตีห่างอาริยาแซ่เตินบอลเข้าทางด้านฝั่งขวาหาจังหวะหลบผู้เล่นบาเรนก่อนจะซัดด้วยซ้ายหลุดกรอบออกไปนิดเดียวและก็จบครึ่งแรกไทยนำบาเรนอยู่ 2-1 ครึ่งหลังนาที 22 ไทยได้ลุ้นจังหวะทำประตูเพิ่มเติมเมื่อแสงระวีมีขำตัดบอลได้จากบริเวณกลางสนามก่อนจะพาบอลขึ้นมายิงด้วยซ้ายเฉียดเสาออกไปแค่นิดเดียวนาที 31 นะฮะไทยมีโอกาสได้ลุ้นประตูกันอีกครั้งเมื่อทางด้านของหนึ่งฤทัยสรหงส์ขว้างบอลจากหน้าปากประตูมาให้แพรพลอยหัวใจเพชรได้มงเช็ดหน้ากรอบเขตโทษหลุดเสาออกไปแบบน่าเจ็บใจ ต่อมานาทีที่ 38 ไทยได้ประตูขึ้นนำหนีห่างไปเป็น 3-1 จากจังหวะฟรีคิกอินนะฮะของสาวิตรีมัญญรีไหลบอลมาให้กับอาริยาแซ่เตินยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปจบเกมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะบาเรนไปได้ 3-1 เก็บ 9 แต้มเต็มการันตีผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฐานะแชมป์กลุ่ม A แม้จะเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 1 นัดส่วนผลการแข่งขันหนึ่งคู่ในกลุ่มเดียวกันเลบานอนแพ้อิรัก 1-2 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะทำศึก AFC Women Futsal ASEAN Cup 2025 Qualifier Group A Match Day สุดท้ายพบกับเลบานอนที่นนทบุรีสเตเดียมวันที่ 19 มกราคมเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดช่อง YouTube Facebook ฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้โดยการแข่งขัน AFC Women Futsal ASEAN Cup 2025 ที่ประเทศจีนในระหว่างวันที่ 7-18 พฤษภาคมโดยจะคัดเอา 3 ชาติไปฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2025 ที่ฟิลิปปินส์ในครั้งนี้กันต่อไปนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ไทยนะผมถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกใบนี้อย่างแน่นอนครับ เราดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนครปฐมซิลมูฮัมหมัดอาบูคาริกแข้งเยาวชนทีมชาติมาเลเซียเสริมทัพเมื่องานนี้ทางด้านของนครปฐมเปิดตัวมูฮัมหมัดอาบูคาริกกองกลางวัย 19 ปีจากสโมสรเซรังงอ FC ศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกด้วยสัญญายืมตัวร่วมทัพจนจบฤดูกาล 2024 มูฮัมหมัดอาบูคาริกนั้นเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรเซรังงอ FC ทีมในมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเคยติดทีมชาติมาเลเซียชุดเยาวชนตั้งแต่U19 ถึง 20 ปีและก็ 23 ปีอีกทั้งยังอยู่ในรายชื่อ 26 ผู้เล่นชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาอีกด้วย เรียกว่าเป็นหนึ่งแห่งของ wonderkid แห่งอนาคตของทีมชาติมาเลเซีย คนหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของเสือป่าราชานครปฐมล่าสุดนั้นมีผลงานที่ดีขึ้นนะฮะหลัง 2 นัดหลังสุดสามารถเก็บไปได้มากถึง 4 แต้มด้วยคะแนนด้วยการจากการบุกชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป 3-0 และก็เปิดบ้านเสมอหนองบัวพิช FC ไป 1-1 ภายใต้การกลับมาคุมทัพกันอีกครั้งของโค้ชธงชัยสุโกกี และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ